สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคย นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับก็ตรงกับวันที่ ที่สี่ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวทั้งหลายทั้งปวงให้ฟัง เรื่องที่เศร้าใจก็ยังเศร้าใจต่อไปก็ไอ้เรื่องของโรคกระจอกหรือโควิด สิบเก้า มันตายทุกวันตายทุกวัน เรียกว่าวันละ ยี่สิบสามสิบ วันนี้ก็ปาเข้าไป สามสิบ กว่าป่วยก็ปาเข้าไปร่วม สามพัน ทุกวัน นี่คือจิตตกพี่น้องประชาชน ก็ไม่รู้ทำอะไร ไม่รู้จะทำยังไงครับเราก็หวัง จะจุดธูปให้รัฐบาลชุดนี้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ก็เพียงแต่หวังไว้เมื่อไหร่ไม่รู้ว่ารัฐบาล จะไปสู่ที่ชอบที่ชอบสักทีหาคนดีๆเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่คนเราทุกวันเนี่ยครับ <coughs> มันไม่มีที่พึ่งที่หวัง จะทำอะไรล่ะครับคนตกงานกันมากมายก่ายกองหมด ตกงานกันมากมายก่ายกองหมดไหนจะโควิดไหนจะปัญหาเศรษฐกิจ เปิดโรงงานก็ต้องปิดมันไปไม่รอด ค้าขายไปไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะปัญหาที่คาราคาซังมาจากการยึดอำนาจ เริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมา พอยึดอำนาจเศรษฐกิจมันตกไปสารวันเตี้ยลงเตี้ยเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงมาตลอด รัฐบาลเอาแต่เวลีกู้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 จนเวลานี้เป็นหนี้เขาสามสี่สิบล้านล้านนะ เรียกว่าเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมด อภิปรายกันในสภาสสบางคนบอกบุญรวี แปดสิบกว่าปีจะใช้หนี้หมดหรือเปล่าไม่ทราบได้ คือมาบวกลบคูณหารกันแล้วมันก็แปดสิบกว่าปี แต่พี่น้องประชาชนสิครับ ผมเข้าใจว่าเวลานี้ท่านรอเงินจากรัฐบาลรัฐบาลกู้มาแจกแจกแล้วกู้กู้มาแจกแจกแล้วกู้แล้วจะทำอย่างนี้ตลอดไปเหรอครับ ไม่มีปัญญาหาเงินหามาได้ก็นิดหน่อยเก็บภาษีไม่ได้ ใครจะไปมีปัญญาเสียภาษีสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ มันถึงจุดตกต่ำแล้วผมถึงบอกเวเนซุเอลาขวักมือเรียกย่อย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 อยู่ตอนนี้ แล้วจะทำยังไง พี่น้องประชาชนอยู่กับบ้านไม่มีงานทำ เขาถึงบอกไงคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น เวลานี้ยิ่งรวยก็รวยจนล้นฟ้า ยิ่งจนก็จนจนติดดิน คนจนก็หวังอย่างเดียววันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก กูจะถูกรางวัลสามตัวสองตัวหรืออาจจะฟลุกรางวัลที่หนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ของง่ายไอ้ที่จะฟลุกฟลุก มันไม่ใช่ของง่ายครับ แล้วหวยเนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ยใบละแปดสิบบาทไปเถียงเขาไม่ได้นะผู้อำนวยการกองสลากเขาบอกคุณไม่เห็นหรือไงตาคุณไม่มีหรือไง กองสลากไปเขียนใบละร้อยที่ไหนเขาเขียนแปดสิบบาท ผมก็จนด้วยเกล้าครับจนด้วยปัญญาจริงๆก็มันบอกว่าแปดสิบก็คือแปดสิบ ไปบอกร้อยหนึ่งก็บอกไอ้บุญรวีมึงโกหกร้อยที่ไหนละแปดสิบ ผมบอกว่าเขามาขายเป็นร้อยเอาก็นั่นเรื่องของเขา กองสลากระบุไว้ว่าแปดสิบบาทเออเรื่องของมึง เรื่องของมึง ก็ซื้อไม่เห็นถูกสักทีก็เรื่องของกูเอ้าก็อยากจะซื้อไปก็ซื้อนี่เขาถึงบอกอ่ะ เขาถึงบอกอ่ะคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น นะกว่าจะถูกก็หมดไปหลายตังค์แล้วถึงถึงทุกวันที่หนึ่งที่หกก็ต้องไปหาเงินมาเล่น เงินเดือนก็ไม่มี เรียกว่ารายได้ก็ไม่มีไปหยิบคนนู้นหยิบจูงคนนี้ คือดวงมันจะดีเหมือนกับคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง มันไม่มีทาง หรือว่าดวงมันจะดีเหมือนกับ สมรักคำสิง สมรักคำสิงบอกบุญรวีไม่ได้โม้นะเนี่ย ไม่ได้โม้นะเนี่ยผมถูกโกงหวยเอ้า ถูกหวยแล้วยังดันถูกโกงหวย เล่าให้ฟังวันนี้ครับเรื่องของสมรักคำสิงไม่ได้โม้นะเนี่ย เขาก็เลยตะโกนถามว่าหวยผมอยู่ไหน <coughs> แล้วเขาก็ไปร้องทุกข์กับทนาย ให้ไปช่วยตามเงินให้ทีที่ถูกหวย สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท เขาไปที่ไหนเขาบุกไปที่สำนักงานทนายความ คู่ใจที่ถนนแจ้งวัฒนะที่อำเภอปากเกร็ดกรุงเทพ เจ้าบาสครับชื่อเล่นก็คือไอ้บาสหรือเจ้าบาสหรือสมรักคำสิง อายุ สี่สิบแปด อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิกจากการแข่งขันมวยสมัครเล่นสากล ประจำปี หนึ่งเก้าเก้าหก เขาก็ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมจากทนายรณรงค์แก้วเพชร ทนายรณรงค์แก้วเพชรนี่เขาเป็นประธานเครือข่าย เรียกว่ารณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม หลังจากสมรักคำสิงห์เนี่ย เขาบอกไม่ได้โม้นะเนี่ยถูกจริงๆสมรักคำสิงห์เขาถูกหลอก ให้โอนเงิน โดยอ้างว่ามีลอตเตอรี่ในโควต้าสามารถนำไปจำหน่ายไปทำกำไรได้ นะ เขาบอกมีลอตเตอรี่ในโควต้าเอาไปขายได้ไปทำกำไรได้ สมรักคำสิงห์หรือบาสเขาก็หลงเชื่อเจ้าบาสเขาก็หลงเชื่อเขาก็ไปเชื้อเชิญสมัครพรรคพวกคนที่รู้จัก บอกเฮ้ยมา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 ลงทุนซื้อลอตเตอรี่กัน นะไปซื้อจากยี่ปัว ไปซื้อจากยี่ปัวที่แอบอ้างว่ามีโควต้า เขาก็โอนเงินรวมพรรคพวกไปโอนเงินไปสามสิบล้าน แต่เป็นยังไง ผลสุดท้ายไม่ได้ลอตเตอรี่ครับ ไม่ได้ลอตเตอรี่ตามจำนวนเงินตามจำนวนเงินที่โอนไป ยังเหลือยอดเงินที่ขาดอยู่อีก สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ก็เลยมาร้องเรียนทนายความ เอาเป็นว่าไม่ได้ถูกหวย ผมคิดว่าถูกหวย พอฟังไปฟังมาแล้วโดนโกงเว้ย ไอ้บาสโดนโกง โดนโกงไป สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท โอนเงินไปสามสิบล้านได้คืนมาบ้างแล้ว บาสสมรักคำสิงห์เขาชื่อเจ้าบาสนักมวยอารมณ์ดี ไม่ได้โม้นะเนี่ย ก็เล่าให้นักข่าวฟังว่าก่อนหน้านี้ ผมเองได้รับการชักชวนจากคนรู้จัก ว่าสามารถจัดสรรโควต้าลอตเตอรี่เป็นจำนวนมากให้ไปจะขายได้ ซึ่งจะสร้างกำไรให้กับตัวเองและเพื่อนฝูงได้ โดยแนะนำให้คนรู้จัก นะให้ผมรู้จักกับนางนางอะไรนางปารมีหรือผู้หรือหญิงอายุหกสิบห้าซึ่งบอกว่ายายหญิงเนี่ยมีโควต้าลอตเตอรี่มากสามารถนำไปขายทำกำไรได้ โดยงวดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย สมรักคำสิงห์ก็บอกได้จองหวยไปเป็นเงินสิบล้าน สิบล้านบาทนะ ซึ่งเป็นเงินที่เพื่อนฝูงชาวบ้านคนรู้จักคนไว้ใจผมเพราะสมรักคำสิงห์เนี่ยมันเป็นคนมีชื่อเสียงเจ้าบาสเนี่ย คนก็ต้องเชื่อไอ้สมรัก เสร็จแล้วก็พามาโอนเงินมาให้สมรัก นะมาเข้าบัญชีเพื่อให้ไปไปจ่ายเงินค่าลอตเตอรี่กับนางปารมีหรือยายหญิง นะแล้วก็เอาลอตเตอรี่มาขายกัน เขาบอกว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภา หลังจากนั้นประมาณสักวันที่สี่ที่ห้ากุมภา นางหญิงหรือนางปารมีนี่ก็ได้บอกกับสมรักสมรักก็บอกว่ามันบอกกับผมว่ามีลอตเตอรี่มาก มีโควต้าวันที่สิบหกกุมภาต้องการไหม สมรักก็บอกผมก็โอนเงินไปแล้วนะสามสิบล้านนะเป็นเงินที่ชาวบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทรวมกัน นะพวกโค้ชทีมชาตินักกีฬาทีมชาติที่เป็นพรรคพวกที่ไว้ใจสมรักเนี่ยไว้ใจบาสเนี่ย ก็โอนมาให้เพื่อไปจัดสรรซื้อลอตเตอรี่เพื่อทำกำไร โดยนางปารมีหรือนางหญิง นะก็โอนไปให้นางปารมีหรือนางหญิงนะเอามาเข้าบัญชีนางหญิงหรือนางปารมี สมรักก็บอกโอนเงินไปเนี่ยให้นางปารมีเดิมนางปารมีก็ ให้ตนเองนะโอนเงินเข้าบัญชี ของนางปารมีหรือนางหญิงโอนไปหลายบัญชีไม่ใช่บัญชีเดียวโอนไปหลายบัญชีแล้วบอกว่าแบ่งกันไปตามโควต้าของแต่ละบัญชี สมรักคำสิงห์เล่าให้นักข่าวฟังครับ บอกว่าอย่างนี้ <coughs> บอกว่าหลังจากโอนเงินไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าตนเองกลับไม่ได้ลอตเตอรี่เฮ้ยบอย เฮ้ยบอยไม่ได้ลอตเตอรี่ อ่าไม่ได้ลอตเตอรี่ตามตามที่โอนเงินไปในงวดไอ้ที่ว่าน่ะ แล้วก็เป็นไงอะไม่ได้ลอตเตอรี่ก็ไปเอ่ยปากทวงถามจากนางหญิงหรือนางปารมี นางปารมี ก็เรียกว่าแสบพอสมควรครับ ก็บอกว่านายใหญ่กำลังประสานและดำเนินการให้อยู่ แต่เวลามันเนิ่นนานผ่านไปหลายเดือนแล้ว นางหญิงหรือนางปารมีก็บ่ายเบียงเรื่อยมาบ่ายเบียงนู่นบ่ายเบียงนี่ สมรักคำสิงห์หรือเจ้าบาสก็บอกว่าผมก็เลยบอกว่าเอาละ ผมจะแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะ นางปารมีหรือนางหญิงก็ชดใช้ก็ทยอยชดใช้ต้องสามสิบล้านนะ ก็โอนให้คืนมาคืนมาจนเวลานี้เหลือ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท ระหว่างที่สมรักคำสิงห์หรือเจ้าบาสกำลังเปิดเผยให้นักข่าวฟังนั้น ปรากฏว่านางปารมีหรือนางหญิง มันรู้ได้ไงไม่รู้มันโทรกลิ้งเข้ามาในมือถือของสมรักคำสิงห์ อย่าเพิ่งแจ้งความนะคะ หรือไปร้องเรียนกับทนายนะคะเดี๋ยวฉันจะโอนเงินเพิ่มเติมให้อีกอีกห้าหมื่นบาทนะคะ แต่สมรักคำสิงห์ว่าไง ว่าไงครับเจ้าบาสว่าไงเจ้าบาสบอก ไม่คุยแล้วไม่ต้องพูด ปฏิเสธครับ ไม่คุยด้วยไม่พูด นะ และขอให้ชดใช้ส่วนที่เหลือยังที่ยังติดค้างเนี่ย ไม่ใช่ใช้ให้แค่นี้ไม่ใช่เอามาให้แค่ห้าหมื่นเอาไปตั้งสามสิบล้าน นะยังเหลืออีกตั้งสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแล้วมาให้แค่ห้าหมื่น เพราะเงินพวกนี้สมรักคำสิงห์บอกว่าเป็นเป็นเงินของชาวบ้าน เป็นเงินของคนสนิท เป็นเงินของคนที่เป็นพรรคพวกในวงการ วงการมวยอ่ะซึ่งตอนนี้ สมรักก็บอกผมก็ถูกทวงถามทุกวันพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ทวงถามทุกวันเมื่อไหร่จะได้ตังค์เมื่อไหร่จะได้คืนลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก บางรายก็ยอมควักเงินจ่ายให้เขาไปด้วยความสงสาร คือสมรักขาดทุนนะ ก็ควักเงินตัวเองเนี่ย จ่ายไปให้ จ่ายไปให้คนที่มาลงทุนด้วยก็ทำไงล่ะตัวเองเป็น แม่ทีมนี่ สมรักบอกโอ้ยตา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 ยพี่พี่บุญ พี่บุญรวีผมเนี่ย หมดตัวไปสามล้านกว่าบาท ก็ขอให้นางปารมีหรือนางหญิงและพรรคพวกเนี่ยเอาเงินมาคืนให้เขาด้วย เพราะผมเนี่ยสงสารบางรายลงทุนไปสองแสนสามแสน บางรายก็ลงทุนมากกว่านั้น ก็ถูกโกง ไม่ได้ลอตเตอรี่ไปขายเลี้ยงครอบครัวแม้แต่ใบเดียว ทนายรณรงค์ซึ่งเป็นทนายความที่ช่วยเหลือสังคมครับ เขาก็ข่าวกันบอกกับนักข่าวสั้นๆบอกว่าคดีนี้ ผมเองจะติดตามตรวจสอบในด้านเอกสารการโอนเงิน รวมทั้งความเชื่อมโยงของการซื้อลอตเตอรี่ เพราะเท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยถือว่าเป็นการฉ้อโกง หากผู้แอบอ้างรายนี้ไม่มีโควต้าในการจำหน่ายลอตเตอรี่จากสำนักงานสลากกินแบ่งจริง จะเข้าข่ายฉ้อโกงทันทีใช่ครับ มันเข้าข้อหาฉ้อโกงประชาชน หากินกันอย่างนี้ สมรักคำสิงห์เนี่ยเขาก็หมดไปเยอะเขาก็ก็ทำไงเพื่อนฝูงทั้งนั้นเขาไว้ใจสมรักเขาโอนมาให้สมรักสมรักก็ต้องรับผิดชอบแล้วจะรับผิดชอบไหวเหรออีกตั้งสิบเอ็ดล้าน อีกตั้งสิบเอ็ดล้านควักไปแอะแล้วควักไปแล้วสามสี่ล้าน ควักไปแล้วสามสี่ล้านนะครับ สมรักคำสิงห์เนี่ยจริงๆเขาเป็นทหารทหารเรือใช่ไหม มียศนาวาตรี นาวาตรีไม่ได้โม้นะนี่เขาเป็นทหารเรือจริงๆ คือยศทหารเรือเนี่ย อดีตนักชกเหรียญทองเนี่ย เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะไม่เท่าไหร่ เขาบอกเงินเดือนสมรักคำสิงห์เนี่ยประมาณแค่ หมื่นสามพัน ไม่เกิน สามหมื่นแปดพัน ยศนาวาตรีนะ อ่าเป็นทหารสัญญาบัตรทหารเรือ ทหารเรือก็แค่นั้นนะเงินเดือนก็ประมาณ ไม่เกิน สามหมื่น สามหมื่น กว่าๆแล้วต้องไปใช้หนี้เขาเนี่ยเอาเงินเขามาส่งไปให้นางปารมีเนี่ย สามสิบล้านปารมีคืนมาบ้างนางหญิงคืนมาก็เหลือหนี้อีกสิบเอ็ดล้าน ขนาดตัวเองฟักไปแล้วนะ ฟักไปแล้วสามล้าน ยังเหลือหนี้อีก จะเอาที่ไหนก็ต้องไปแจ้งความก็ต้องว่ากันก็ต้องเห็นใจสมรักนะ เป็นเหยื่อคน คนโกง คือทำอะไรเนี่ยบางทีต้องระวัง มันจะมีโควต้าอะไรที่ไหนยังไงมากมายขนาดนั้นมันไม่มีหรอก โควต้าลอตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่กับห้าเสือเป็นส่วนใหญ่ ห้าเสือเป็นส่วนใหญ่ นะเสือหนึ่งก็คือรัฐมนตรีแป้งนั่นแหละ ได้มรดก มาจากเจ๊แดงนั่นก็เอเย่นใหญ่โควต้าใหญ่ ผมเคยได้ผมเคยได้โควต้าตอนนี้ไม่เอาแล้วโยนทิ้งไปแล้ว โยนทิ้งมาหมดแล้วครับ รู้อยู่ว่าต้นทุนมันมาจริงๆนะหกสิบเจ็ดบาท นะเขาบังคับให้ขายร้อยบาท แต่มันส่งจริงๆยี่ปัวมันส่งนะแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบกว่าบาท แล้วไอ้เหลือเศษสักห้าบาทสิบบาทใครมันจะขายบางทีซื้อตั้งร้อยบาทอ่ะผมเข้าใจคนขายลอตเตอรี่ ไหนจะต้องค่าเช่ามาจากจังหวัดเลยมาจากวังสะพุงมาจากมาจากใจอะไรล่ะชัยภูมิมาจากอุดรมามา มาขายลอตเตอรี่ในกรุงเทพ มาเสี่ยงโชคในกรุงเทพไม่ได้เสี่ยงโชคหรือซื้อลอตเตอรี่มาขายพอจะได้ค่ารถค่าเรือส่งเงินกลับบ้านบ้างอะไรบ้างก็ก็ลำบากผมเข้าใจ ก็เข้าใจ คือถ้าไม่ขายเกินร้อยเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เพราะทุนมันมาเกือบร้อยยี่ปัวมันกินไปเยอะครับ ทุนจริงๆมันหกสิบเจ็ดบาท แล้วลองบวกดูสิครับ ถ้า พี่น้องคนที่ขายลอตเตอรี่เนี่ย ไปซื้อจากกองสลากจริงๆหกสิบเจ็ดบาทมันก็พออยู่ได้ นะได้ยี่สิบกว่าบาทต่อใบก็อยู่ได้ แต่ไม่อย่างนั้นมันก็ต้องไปจองกับยี่ปัวยี่ปัวห้าเสือเขาได้โควต้ามาเยอะแยะ รัฐบาลยังปราบไม่ได้เลยเจ็ดปีแปดปีมาแล้ว ยึดอำนาจมาปีห้าเจ็ดให้บิ๊กแดง นะให้บิ๊กแดง มาเป็นประธานกองสลาก นะ จนกระทั่งไปเป็นผบ.ทบ.ออกไปแล้วไปเป็นองคมนตรีเสร็จแล้วแล้วไม่ใช่เป็นอะไรผู้อำนวยการทรัพย์สิน รองผู้อำนวยการทรัพย์สินเสร็จแล้วกองสลากก็ยังคลานตอกแตกตอกแตกอยู่มีคนด่ามั่งอะไรมั่งก็ขู่จะฟ้อง ก็เห็นไหมราคามันแปดสิบก็รู้กูรู้ว่าราคาแปดสิบแต่มันขายจริงๆนะเกินแปดสิบแล้วใครจะไปจับปลาซิวปลาสร้อยล่ะครับ จับไปก็โดนค่าปรับร้อยบาทตำรวจขี้เกียจทำสำนวน มันมาจากรากเหง้ากองสลากทำยังไงล่ะครับ ให้พี่น้องประชาชนเขาไปจองไปซื้อที่กองสลากในราคาทุนคือหกสิบเจ็ดบาท ไม่ใช่มาซื้อกับยี่ปัวยี่ปัวคุณได้มาคุณก็ไปขายเองสิ มันควรจะตัดออกไปยี่ปงยี่ปัว มันมีสายสนกลในเงินก้อนนี้แหละครับที่เขาเอามาเลี้ยงดูพรรครัฐบาลมาเอาเลี้ยงดูพวกรัฐบาลด้วยกันจริงหรือไม่ จริงหรือไม่เงินจากกองสลากกำไรพวกนี้ พี่น้องประชาชนคนเดินดินกินข้าวแกงในลงขอโควต้าไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ให้บ้างไม่ใช่ไม่ได้เลย คนพิการก็ได้ได้นิดๆหน่อยๆไม่กี่เล่ม ไม่กี่เล่มแต่ส่วนใหญ่ไปยัดอยู่กับเอเย่นใหญ่ๆที่เขาเรียกว่าห้าเสือกองสลาก นี่คือความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำในบ้านเมืองนี้ซึ่งมันไม่มีทางหมดไป มันมีแต่เพิ่มทวีคูณไปเรื่อยๆคนจนก็เรี่ยราดติดดินครับ คนรวยที่เป็นเอเย่นมันก็รวยยิ่งขึ้น ผมถึงบอกคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นแล้วคนรวยก็มาเหยียบหัวคนจน คนรวยคบกับนักการเมืองนั่งอยู่บนหัวคนจนนักการเมืองยุคใหม่ไม่ได้นั่งอยู่ในหัวใจประชาชนพูดแล้วมันน่าร้องไห้พูดแล้วมันชีช้ำกะหล่ำปลีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ นี่แหละครับผมถึงมานั่งเล่ารายการอย่างนี้ให้ฟังด้วยความเป็นห่วงสิ่งที่เป็นห่วงอีกอันหนึ่งก็บอกให้ฟัง เวลานี้วันนี้วันวันศุกร์วันจันทร์นี่วันที่เจ็ด เขาจะเริ่มดีเดย์ในการฉีดวัคซีน ในการฉีดวัคซีน ผมเองเนี่ย ชักธงเชียร์ครับให้กำลังใจอยากให้มันเกิดภูมิต้านทานหมู่ ฉีดเถอะครับ ผมถึงบอกว่าแม้จะตายก็ตายเพื่อชาติยังไงล่ะเว้ยจริงไหม แต่ มันมีน้อยในการจะเกิดผลข้างเคียงจากวัคซีน จำนวนนิดเดียว นะแต่ว่าฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะได้ผลอะไรได้ผลแค่ไหนอะไรยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ดีกว่าไม่ฉีด ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจฉีดผมก็เป็นห่วง ภูมิต้านทานหมู่มันยังไม่มีเอาภูมิต้านทานส่วนบุคคลก่อน ภูมิต้านทานส่วนบุคคลผมก็เลยแนะนำไอ้เบต้ากลูแคนไง รับประทานไปแล้วมันไปสร้าง macrophage หรือ microfat นี่ภาษาแพทย์ นะภาษาไทยเขาแปลหมายว่ามันไปสร้างเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ในร่างกายเรานะ นะปกติภูมิต้านทานเนี่ยมันเกิดได้โดยการ ดูแลตัวเองรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ คือภูมิต้านทานแต่เด็กนะมันมีเยอะ พอถึงอายุยี่สิบห้ามันจะเริ่มสารวันเตี้ยลงถอยลงถอยลงจะเห็นว่าคนสูงอายุจะป่วยเป็นเบาหวานเป็นนู่นเป็นนี่เป็นสารพัดโรคเป็นความดันเป็นโรคปอดเป็นอะไรที่เยอะแยะหมด เพราะภูมิต้านทานเราน้อยที่ไม่มีจะสู้กับเชื้อโรคพวกนี้เป็นหวัดง่ายป่วยง่าย แต่ถ้าเรารับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เบต้ากลูแคนไม่ใช่ชื่อ ไม่ใช่ชื่อยี่ห้อมันเป็นชื่อสามัญ เหมือนกับแอสไพรินยี่ห้ออะไรแค่นั้นนะ ผมเล่าเรื่องนี้เป็นงานทางวิชาการ งานทางวิชาการ มันสร้างภูมิต้านทานได้ ฉะนั้นเราเป็นห่วงพ่อเราแม่เราน้าเราอาเราที่อยู่ในบ้าน ผมเองก็ตัดสินใจ นะไปหาไอ้เบต้ากลูแคนให้คนในบ้านรับประทานเพื่อสร้างภูมิต้านทานก่อน เบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง ที่จะบอกได้ว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไง ล่างจอผมเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ท่านโทรศัพท์เข้าไปได้ครับ นี่คือบอกเล่า ให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับท่านในรายการบุญรวีตีข่าวขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามบุญรวีตีข่าวและก็รายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้าๆบ่ายๆก็เลี้ยวมาชมบุญรวีตีข่าวซึ่งจะเล่นข่าวหลายเรื่องไม่เฉพาะเรื่องการเมืองการเมืองไปเอาตอนเช้าข่าวทะลุไมค์นั่นการเมืองจ๋าเลยแต่ตอนบ่ายๆก็ว่ากัน นะข่าวไหนที่น่าสนใจผมจะจับข่าวนั้นมาชำแหละมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาที่ท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งขอบพระคุณจริงๆลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ